มาเบิ่งการปลูกหอมเลยตั้งแต่เริ่มต้นจนว่าสิได้เก็บผลผลิตพู้นล่ะจ้า ต้นพันธุ์เราเหลือจากปีที่แล้วเด้อพี่น้องนี่ขี้ลายๆฝอยๆจ้ะ เอามาก็มาแบ่งออก พ่อใหญ่ไชเลาบ่ตัดรากเลย ตัดแต่ใบออกจ้ะ ดินที่ใช้ก็เป็นหน้าดินธรรมดาผสมกับขี้งัวจ้ะพี่น้อง ขี้งัวก็ปอกละประมาณสองถ้วยจ้ะ ใส่หลายหลายไว้เลย บ่ได้หมักได้หยังดอกจ้ะ ตัดใบออกแล้วก็ปลูกเลยพี่น้อง เราใส่เฟืองมารองก่อนเด้อจ้ะ จั่งค่อยปลูก ปลูกก็บ่ต้องห่างปานใดดอก เพราะว่าต้นพันธุ์เรามันหลายอยู่ฝอยฝอยนี่จ้ะ ลองเบิ่งว่ามันสิงามบ่ ผ่านมาได้อาทิตย์หนึ่งจ้า เริ่มแตกยอดใหม่แล้ว ถือว่ารอดอยู่จ้ะ สามอาทิตย์ผ่านไปจ้ะพี่น้อง นี่ เริ่มตั้งต้นได้แล้วจ้ะ สวยงาม เริ่มปลูกวันที่สิบห้าธันวาจ้ะ มาเบิ่งความงามของหอมเลยเรา สิบห้ามกราก็เดือนหนึ่ง มื้อนี้ถ่ายทำวันที่สามกุมภา งามคักจ้ะบัดนี้ เดือนกว่าเองนะคะ วันที่สิบห้ากุมภานี่ก็สิสองเดือน
ต้นน้อยๆจากต้นน้อยๆจังได
อืม ต้นน้อยน้อยฝีมือการปลูกพ่อใหญ่ไช <laughs> จะอยากให้ผักงามก็ใช้ผัวปลูกจ้ะพี่น้อง งามอีหลี เจ้าของบ่ต้องเฮ็ดหยัง
คนขยันอยู่ไหนก็ลำบาก
คนขี้คร้านอยู่ไสก็สบายจ้ะ <laughs> ดิฉันนี่แหละ ใช้ตั่วเนาะ
นี่มันคือบ่ตาตี
แต่ว่ามัน อันนี้ มันเอนหาแสง
ตาตีจะเกลือบักเขียบคือนั่นแท้
งามงาม ปกติก็สองเดือนครึ่งจั่งค่อยเริ่มแบ่งปลูกจ้ะ แบ่งออกได้ นี่แตกกอแล้วเดะ แต่ว่าทางใต้นี่หัวเพิ่นยังติดกันอยู่จ้ะ สามเดือน สองเดือนครึ่ง สอง สามเดือนก็เริ่มแบ่งได้ มันก็สิมีดอกแหน่จ้ะ
ก็ธรรมดา
เออ ไปเบิ่งตัวเดือนหนึ่ง เพิ่งปลูกได้เดือนหนึ่งจ้ะ ทางนั้นฝั่งนั้นไป งามไวอยู่ อากาศมันหนาว ปลูกผักก็งาม บัดนี้เริ่มร้อนแล้วจ้ะ มื้อนี้วันที่สามกุมภาสองห้าหกแปด นี่ ทางนี้สิเป็นหอมแบ่ง ปลูกหัว ใส่หัวปลูก พอหลกแล้วเดะ <laughs> พอหลกกินแล้ว
ตัวนี้ปลูกทีหลังตัวนั้นเด้
ถ้ามันลงหัวแล้วมัน เออ มันลงหัวแล้วมันสิล้มบัดนี้
ต้องกินตัวนั้นก่อน
หอมแบ่งนี่ต้องหลกกินเลย บ่
ตัวพุ่นก่อนตัวนั้นปลูกก่อน
อืม
หอมหยัง ตัวนี้หอม
ตัวนี้หอมแบง
ตัวนี้ปลูกหัวตัวนั้นปลูกต้น
ตัวนี้หอมบัวเลย หอมบัวเลยนี่ไม่ลงหัวจ้ะ
นี่แม่ออมมาให้นี่ขายหมูนี่กำลังปลูก
ดอกคือกันเนาะ
กำลังปลูกว่ามันซ้ำหมูน่ะปลูกรุ่นหมูโดนเติบ
เออ ตัวนี้พันธุ์ใหญ่พันธุ์งามแฮงใด เหง้าหนึ่งนี่ว่ามันเป็นกิโลจ้ะ ก็เลยขอพันธุ์เพิ่นมาปลูกนำยาย ถ้าเบิ่งติดตามนำกัน แต่ว่าออกดอกยามหนาวนี่มันสิออกดอกอย่าหอมเลยเรา
พอว่าเด็ดออกแล้วก็แล้วดอก
ว่าแต่ดู
ออกแค่เดียว
ขยายออก ถ้าอยากลกกินก็ลกได้จ้ะ ลกออกแล้วก็จ่งไว้ปลูกไว้ต่อ ก็ได้กินไปโดนโดน ตัวนี้หอมแบ่งนี่ลงหัว ลงหัวก็เอาไว้เป็นต้นพันธุ์ต่อได้จ้ะ อายุเท่าใดล่ะเพิ่นว่า พอลกขายนี่ละจ้ะ ส่ำนี้ล่ะ ลกขายได้แล้ว ได้ขาย ถ้ามันลงหัวมันล้มแล้วเราก็กู้ขึ้นไว้ อีกเดือนหนึ่งเราก็ปลูกได้อีก ต้นพันธุ์หัวพันธุ์ปีนี้แพงแรงเด้อจ้ะ หอมแบ่ง ปลูกพอได้กินจ้ะพี่น้องเล็กๆน้อยๆจ้ะ พ่อใหญ่ชัยปลูกปีนี้ งาม ขึ้นอยู่กับการปรุงดินนำ ต้นพันธุ์ก็บ่สำคัญปานใดดอก ต้นพันธุ์ขี้ร้ายร้ายเลาก็สามารถปลูกให้งามได้ ต้นพันธุ์เราโดนโดนแล้วก็ฝอยฝอยลง ย่อลงแล้วก็ยัง
ต้นนี้ที่งามแฮง
ฟื้นคืนได้จ้ะ
จะเป็นแตกมันได้ห่มพอดี
เออ
ลำไรกระแดดแต่ห่มนี่
อันนี้ก็งาม กินกับลาบแซ่บ จั่งซี้ก็ต้องริออกให้ เดี๋ยวให้ดอกมันยาวก่อน
แล้วให้มันเหลืองก่อนไปเอาออก
ดอกมันยาวก่อนสิเด็ดพัด
เฮ็ดเบิดจุดนี้มันก็เซาออก
อืม จะไปสวนแล้ว ย่างออกกำลังกายก่อนมื้อนี้ นอนดีเนาะเด็กๆ หมาน้อยกำลังมืนตา ไปเบิ่งผักหอมเราอยู่ทางนี้ต่อ
กินเบิดละเน่าเบิดแล้วบ่พริก
พริกเน่าหมดแล้ว
ปลูกพริกแบบ
อู้สุดนี่เนาะ งามแฮง ตัวนี้ปลูกใหม่
อันใหม่
อืม ตัวนี้สิเป็นพันธุ์หัวแดง บ่ลงหัวดอกจ้ะ ตัวนี้สิเป็นพันธุ์ต้นขาวหัวขาว
ต้นนั้นขาวบ่
อืม บ่ลงหัวคือกัน ออกดอกเหมือนกัน หอมเลย ปลูกต้นขี้ร้ายร้ายฝอยๆคือกันล่ะจ้ะนี่ ก็ยังตั้งโตได้แบบงามเลย
ของปล่อยถิ่ม
อืม
ปลูกไป
ปล่อยถิ้ม เก็บบักพริกก่อน
โอ้ยเป็นหอยนี่
บักพริกนำน้ำตำบักหุ่งจ้ะ สาดไว้ เก็บออกเบิดเลย มันเน่าเราบ่ได้ฉีดยาจ้ะ น้ำก็ใช้น้ำบาดาล อั่น เปิดไว้พอได้รดสวน รดผัก ผักนี่จำเป็นต้องปลูก เพราะว่าเราต้องใส่เกือบทุกเมนูผักหอม เน่าเบิดเลย บักพริกเรา
มีคนไปเก็บน้ำแน่เด้อ
กะว่าบีบ บีบเบิ่งว่ามันแก่ก็คือเก็บเลยเดะ แต่เก่าพริกพันธุ์นี่ นี่หน่วยแก่แก่นี่เหลื่อมเหลื่อม ตำแจ่วกับลวกผักแซ่บอยู่เดะนี่ ถ้าเอาไว้สุกบ่ได้ เน่าจ้ะ เดี๋ยวสิพาไปเก็บอยู่พู้นต่อ <laughs> ลูกน้อง นี่หน่วยนี้งามแรง บักพริกบ้าน ตัวนี้เป็นพริกตำบักหุ่ง ไปเบิ่งพริกบ้านก่อนจ้ะ ร้อนคักแน่แท้น้อ มหาชนกดอกดกอยู่ สิจับบ่ปีนี้ ฝนทันมาเลยจ้ะ ฝนทันมาจักเทื่อเลยปีนี้ บักพริกที่ปลูกฝากเทวดาไว้แต่ฝนพู้นจ้ะ บัดนี้เบิดฝนแล้วก็พ่อใหญ่ชัยต่อน้ำให้ รดให้ นี่ อ้า เก็บ เอาไว้แนวต่อ เป็นพริกพันธุ์กะเหรี่ยงคอยาวบ่จักพี่น้องนี่สิคือน้าเขียวเลาว่าล่ะ ดกดี บ่ได้แต่งได้หยังให้เลย ใบ นี่จ้ะ ปลูกก็พอได้กินบ่ได้ซื้อบักพริกกิน งามแรง ทางใต้ปะให้รกเลย เดี๋ยวเพิ่นสิหล่นถิ้มจ้ะ โอ้ กะเหรี่ยงคอยาว บักแข้งพันธุ์ไร้หนาม หมากอยู่เบิดปีจ้ะ นี่ บักฮุ่งเฮาใกล้สิสุกแล้วตัวนี้ ถ้าแปลนออกมันก็มีแมงมาลงมานี่ เริ่มแก่แล้วบักฮุ่ง บักแข้งกินกับแจ่วกะปิพี่น้อง อย่างแซ่บ เนี่ย ต้นนี้รดน้ำให้บักพริก ดินมันหลมมันก็โค่นลง มันดกนำล่ะจ้ะ เบิ่งกล้วยก่อน จั่งสิปิดคลิป กล้วยงาช้าง แก่ แก่จัดสิสุกแล้วจ้ะ ให้เพิ่นสุกคาเครือก่อนจั่งสิเอาไปกิน มีเครือละหกเจ็ดหน่วยแปดหน่วย อันนี้ข่าเกษตรแดงใหญ่จ้ะ พ่อใหญ่ไชเราซื้อมาร้อยหนึ่งมาปลูก กำลังงาม กำลังขยายออกจ้ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้อง <laughs> พาเบิ่งหอมเลย อัปเดตหอมเลยจ้ะ มาอยู่บ้านอยู่นานะ